โอเคก็ สวัสดีผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสุ่ม ID ไก่ก่อนนะ มีเพชรอยู่ 1,800 นะ ก็จะเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางสุดฮิตกลับมาอีกครั้งนะ ก็ ID นี้ก็จะลง อัดแล้วลงเลยนะ ก็ส่วนอีก ID หนึ่งก็จะลงพรุ่งนี้นะ เวลาบ่ายโมงนะครับ โอเค เราก็จะทำแค่2 ID นะ ถามว่า ID ไก่ขาดอะไรบ้าง ID ไก่ไม่มี กับดัก spy กับหมีโจรสลัดเนาะ แต่ที่เหลือก็มีครบละ นะครับ ก็เดี๋ยว จะทำเป็น Black Edition ไหม มันมาให้ทำไหม คราวที่แล้วปิดหมวกป้องกันมาก็ไม่ทำ Black Edition นะ เนื่องจากเป็น ID ไก่หรือไม่อยากทำ ตัวนี้หลักเหรอ เดี๋ยวดูก่อน ID หลักว่า ถ้าหวั่นระดับ spy กับหมวกป้องกัน ID หลักเหรอ จะเอาอะไรดี ส่วนตัวเอาหมวกป้องกันดีกว่าเนาะ ส่วนตัวกับดัก spy ไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้ทำ แต่ที่เหลือทำว่ามีโจรมี2ตัวนะ มีเนอร์มี3ตัว แกไม่เหลืออิสตันมีอันเดียว หมวกป้องกันมีอันเดียวนะ สิ่งที่ ID หลักไม่มีคือกับดัก spy อย่างเดียวนะ ซึ่งดูก่อนว่า เราจะได้ S มาครบไหม ก็ก่อนอื่นก็คือเราได้ของฟรีจากการเล่นอีเวนต์แล้วก็เปิดของฟรี ได้แค่นี้นะ ได้มาแค่นี้ ถ้าเราได้ A บวกครบก็อาจจะเอาเป็นหมีโจรสลัดมานะ ก็มาดูกันว่า 1,800 เพชรจะได้อะไรบ้างนะ มันน่าจะมีของฟรีแจก1อันถูกไหมใช่ไหม ของฟรีแจก1อัน แล้วก็เล่นรอบเล่นเป็น triple นะ จะได้ 1อัน เล่น triple สิ เล่น triple ก็ได้1อันนะ ก็ นั่นแหละ แล้วก็สามารถขาด A ได้อีกพอสมควร โอเค เราเปิดของฟรีแล้วก็ครบแล้วใช่ไหม สิ่งที่เราอยากได้ก็คือ หมวกป้องกันอีกสักใบ หรือกับดัก spy หรือหมีโจรสลัดก็ได้นะ ก็จะหาเป็น S หรือว่า A บวกนะ ส่วนตัว A หายากหรือเปล่าไม่แน่ใจก็มาดูกันว่าจะปิดไหมนะ สักจี้หนึ่งอะกับราคา 1,800 เพชรนะครับ โอเค มาเริ่มครับ ลืมบอกอีกก่อนเริ่ม หา อะไรบ้างก็หาตามนี้นะฮะ ที่เกียจอ่านนะ ขออนุญาตไม่อ่าน แล้วก็อีเวนต์ประจำสัปดาห์ใช่ไหม ก็จะมีเนี่ยฮะ ได้ของตามนี้ก็จะได้กับดัก spy และหมวกกำแพงเหล็กนะ ก็หมวกป้องกันอ่ะก็จะได้100เพชรนะครับ แล้วก็มีรวมนะเอา A ข้างหน้ามารวมกันก็จะได้ อะไรบ้างวะ เอา A ข้างหน้ารวมกัน เดี๋ยวนะ ก็ได้เป็น เนี่ยฮะ แถวข้างล่างก็จะมีถ้วยทองนะ ถ้วยทอง แล้วก็รองเท้าป้องกัน jetpack counter แล้วก็ถุงมือไททันนะครับ ส่วนแถวบนช่างมันนะ โอเค เรามาสุ่มต่อเลย อยากรู้เหมือนกันว่าจะปิดสักจี้ไหม ขอ A บวกสัก2ชิ้นได้ไหม อยากได้หมีโจรนะ ก็คือ A อันนี้ ไม่นะ อุ้ย S แต่ไม่น่าเพชรไม่น่าพอว่ะทุกคน มันต้องมีสัก 3,000 ใจไม่อยากสุ่มแต่จะสุ่มให้ดู ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ได้จริงเดี๋ยวเอา A ไปรวมกันนะ เผื่อได้ถ้วยทอง ถ้วยทองเราป้องกันนะ ก็มีหมดแล้วใน ID เนี้ย เป็นดีไก่ที่มีจี้ครบอยู่นะ เล่นได้ ตอนนี้ต้องการ A บวกอีก2ชิ้น หรือ S 2ชิ้น หรือ A ธรรมดาอีก3ชิ้น มาสักอย่างนะ อะไรก็ได้นะครับ โอ้โห นี่ A บวกชิ้นเดียว ชิ้นเดียวจริงๆ ได้ลุ้นเลย ไอ้แสง โอ้โห แสง โอ้ A 2ชิ้น A บวก1ชิ้น ได้ไหม โอ้โห A ก็ได้นะ A ก็ได้นะ โอ้ย ตาย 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 อันสุดท้าย เฮ้ย โหย เรียนนั่นคืออะไรวะ เดี๋ยวจะยอมไปดูนะ ไม่ได้เลย โอ้โห นิดเดียว ดูอมดาวครับผม ไปฮะ 3,500 ปึ๊บ โอ้ จบสิ้นแล้ว โอเคกิจกรรมยังไม่หมดนะ ก็เดี๋ยวถ้าได้จี้อะไรก็จะออกมาอัปเดตให้ดูนะ ส่วน ID ไก่ ID เนี้ย นิดเดียวจริงๆ จะได้อยู่แล้ว ก็ไปก่อน สวัสดีครับ